สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงละขณทชายะติสละเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงละขณทชายะติสละเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามาตัติยามปีมายังพันเตวิสุงวิสุงละขณทชายะ PIKSELANI NASAHAT PANJAK SILANI YACAMA NAKMU TACAK TUKAWATU ARAHATU SAMA SAMPUTACA NAKMU TACAK TUKAWATU ARAHATU นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธองสาระนองขจฉามิพุทธังสาระนางขจฉามิธรรมังสาระนองขจฉามิธรรมังสระนางขาฉามิสัองคองสาระนองขจฉามิสรงคองสาระนางขจฉามิผูติยมปีพุทธอง สระนองขจามิสุติยมปีพุทธังสระนังขจามีสุติยมปีธรรมังสระนองขจามิสุติยมปีธรรมังสระนังขจามีสุติยมปีสังขังสระนองขจามิสุติยมปีสังขังสระนังขจามี ตัติยัมปีพุทธังสระนังขจามิตัติยัมปีพุทธังสระนังขจามิตัติยัมปีธรรมังสระนังขจามิตัติยัมปีธรรมังสระนังขจามิตัติยัมปีสังฆัง สะระนังขชามิติยามปิสังขังสะระนังขชามิติสารณะ,ะขมนมงนิติตองอามะพันเตปนติปโตต เวระมณีสิกขาปะทองสมาทิยามิปานาธิปตาเวระมณีสิกขาปะทองสมาธิยามิอะตินาทนา เวรัะมณีสิกขาปะทอังสมาธิยามิอธินาธานาเวรัะมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิก็าาาม,ส,ส,ม,ม,มสุมิชฌาจารา เวรามณาีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุกราวาทาะ พระมณีสิกขาปะทองสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทางสมาธิยามิสุรามเมรยะมัชฌปมาตถนอ เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิสุรามรระมะัชปะมาทัตฐานาเวรมณีสิกขาปะทางสมาทิยามิอิโมนิปัญจสิกขาปะทานิสมาทิยามิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุสีเลนพูกสัมปทาสาชุสีเลนนิพูติงยานตีสาธุสม,มาสีล่งวิโซทธเย